วันนี้เปิดกล้องกันตรงนี้เลยแล้วกัน
Okay.
เดี๋ยวดูรถก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพี่แจ็คนะครับจากช่องซุปแจ็ค Channel วันนี้เอ่อเป็นเวลาตอนนี้เป็นเวลาตีห้านิดๆนะครับ เอ่อทีมเดิมครับสี่คันก็มี เอ่อพี่ใหญ่สุดนะครับพี่ติน แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ แล้วก็พี่โก้ พี่โก้ Ducati Monster นะครับนี่คันนี้แล้วก็น้องเบิร์ดของผม นะฮะคันที่ตาม นำหน้าผมอยู่นี่นะครับวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน เออเราจะไปที่ไหนวะอ้าว พูดเองแล้วก็มาถามตัวเองไอ้บ้า เออวันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดน่านนะฮะเป็นจังหวัดยอดฮิตในตอนนี้เลยแล้วก็คาดว่านะไปตอนนี้น่าจะได้เห็นทะเลหมอก อันแสนสวย
Okay.
สำหรับที่พักนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งแต่ ได้ได้รับการสนับสนุนไว้แล้วจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะเป็นพี่ที่รู้จักกัน เพิ่งออกเดินทางกันนะครับตอนนี้วิ่งเรียบมอเตอร์เวย์กันอยู่ น้องเล็กผมพวกเรา ตามไปลุ้นกันเลยว่าน้องเล็กผมจะไหวไหม เพราะว่าสามร้อยมีแค่คันเดียวแล้วนี่คือทริปที่ไกลมากก็คือวิ่งไปจังหวัดน่านเชียว เจ็ดร้อยโลครับ เออ ไปกลับก็ น่าจะมีพันถึงสองพันโลอ่ะรอรอดูกันต่อไป เราก็จะมุ่ง จาก พนักงานเนี่ยไปออกที่วิภาวดีแล้วก็ผ่านรังสิตไปนะครับแล้วก็เข้าอยุธยา อาจจะแวะกินข้าวตรงกันตรงนั้น โอเคเพื่อนๆเดี๋ยว วับไปเจอกัน ข้างหน้าเลยดีกว่า
And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now.
สำหรับทริปนี้นะฮะทริปเที่ยวเมืองน่านนี่ครับผมก็มีเวลาเตรียมตัวอยู่พอสมควรนะครับผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก ทริปที่แล้วก็คือที่ไปกับคณะนี้แหละฮะ ที่ไปจันทบุรีกันเนาะใครที่ดูคลิปแล้วก็ คงจะจำกันได้นะฮะใน อี พี ก่อนหน้านี้เพราะว่าหลังจากนั้นมาผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปอีกเลย สำหรับทริปนี้นะฮะ ไม่ว่าผมจะเตรียมตัวให้ดีที่สุดยังไงสุดท้ายแล้วก็ ไม่พอครับ เตรียมอย่างหนึ่งมันก็ยังขาดอย่างหนึ่งอยู่ดี แต่ผมเชื่อว่ารอบนี้อุปกรณ์การถ่ายทำของผมเนี่ย ผมเตรียมไปพอที่จะได้ภาพแปลกๆมุมสวยๆ ที่คลิปก่อนๆนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในคลิปผม นะครับ สำหรับทริปนี้นะฮะไม่ว่า ผมจะเตรียมตัวให้ดีที่สุดยังไงนะฮะกลับมาอย่างเดิมนะเห็นที่หน้าจอ รถไหมเห็นที่เรือนไมล์รถไหมมีไฟ Engine Show ใช่ไหมไฟสีส้มแล้วก็ไฟสีแดงนั่นคือไฟน้ำมันเครื่องนะฮะแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจรถผมไม่ได้เป็นอะไรนะ คือพอดีว่าน้ำมันเข้าหน้าจอนะฮะมันทำให้หน้าจอมันรวนมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย ส่วนเรื่องของการขับขี่นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆเพราะว่าผมมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างจะเยอะแต่ผมดันไม่มีโอกาสได้ไปเรียน การขับขี่ที่ถูกวิธีนะฮะ เพื่อเอ่อทักษะในการขับขี่ที่ถูกต้องที่สุด เอ่อเพื่อลดอุบัติเหตุเพื่อลดความเสี่ยงต่อการออกทริป
เอาแล้วครับตอนนี้เรามาดูพี่เบิร์ตนะครับ อ๋อ เราจะตามเขาทันไหม พี่เบิร์ตปิดไม่รอเลยครับตอนนี้ อ๋อ ท่าพี่เบิร์ดนี่สวยมากตอนนี้ อ่า ถ้าขับมอเตอร์ไซค์พี่เบิร์ดนี่น่าให้รางวัลตุ๊กตาทองมากเลยครับ แต่ว่าตอนนี้รางวัลตุ๊กตาทองไม่น่าจะมีนะมีแต่ถ้ารางวัลตุ๊กตายางพอหาได้ตอนนี้ รางวัลตุ๊กตาทองไม่มีพี่ ครับผมมีแต่ตุ๊กตายาง <laughs> ไม่รอเลยอ่ะ โอ้ยไม่รอเลยอ่ะ โอ้โห เล่นได้เล่นใหญ่เล่นได้เล่นใหญ่ อ๋อดูดิดูดิโอ้ ไม่รอเลยอ่ะ ใช่ครับ เล่นได้เล่นได้ตรงเนี้ย ฮ่อง อ๋อ มันไม่อยากได้ภาพสวยๆผมตามถ่ายไม่ทันหรอก อ่าฮะ ออกแล้วนะครับ โอ้ขับไม่รอตากล้องเลยอ่ะ มีแล้วครับเออ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ถึงขนาดไหนนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เช็คแบตเหมือนกันสตรอเบอรี่สด อีกสองกิโล มีแล้วเหรอหน้านี้มีเหรอพี่สตรอเบอรี่ หน้านี้ป่ะ อ๋อ อ่าฮะ ตอนนี้ ถึงถึงอะไรวะ
ไม่รู้อะ
ตอนนี้ที่ไหนครับเนี่ย ฮะ อ๋อใกล้จะเข้าร้องกวาง ตอนนี้ดูสภาพดิ แล้วดูน้องน้องดำ ดอทคอม อ่ะมาถึงนะ เนี่ยอีกไม่เกินร้อยโลถึงที่ที่หมายละ
Okay.
เอ่อเจ้าภาพหุงข้าวรอแล้วด้วยอ่าเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ว้าวโอ้ ไอ้ได้ให้อยู่อยู่สักเดือนก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ครับ โอ้ยเยอะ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 เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย เออเกียร์เกียร์พับแล้วพี่ อ่าฮะ ไปไปได้อยู่พี่แต่ว่าเกียร์พับ ได้อยู่ได้อยู่ เพลิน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  ไม่ผมมองข้างทางเงี้ย ใช่ ไม่เร็วไม่เร็ว เสียวแวบเลยอ่ะ โอ้ ไม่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 โดนอะไรครับโดนแต่เกียร์อย่างเดียวโอ้มันทำไมมันอ่อนจังอ่ะพี่ ใช่ฮะ มองเมื่อกี้มองไปข้างล่างเลยอ่ะ อ่ะฮะ แล้วกัน เกียร์เชนได้ไหมเชนได้อยู่ โค้งก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรแล้วนะเมื่อกี้ อืมเข้าเกียร์ลำบากมากเลยพี่ ครับผม
เป็นไงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
อุปสรรคระหว่างทาง
ฮะ
ไหนหาน้ำพูดดิเกิด
มีไว้แก้
แม
อะไร
่
ตื่นตาตื่นใจกับวิวบอกเลย
กำลังกำลังตื่นตา ไอ้เหี้ยเออตื่นตาตื่นใจกับวิว
เออเออเออ
แล้วจะออกมาลงมาปุ๊บเป็นโค้งใช่ไหมมันมองมันหัน
ได้ยังได้ยัง
แต่นะเดี๋ยวเราต้องบิดบิด บิดนี่ลงหน่อย
นี่อันนี้เอาไปตัดภาพพูดเองนะ
ฮะ
เอาเอาไปพูดเองนะ
อ่าฮะ
เอาตัดเสียงภาคออกไปใส่คลิปเสียงตัวเอง อันนี้ของผม
ไม่ที่โดนคือขาโดนไอ้นี่
ไม่มันไม่ได้โดนอะไรแล้วพี่ไม่ได้โดนตัวผมไม่ได้อะไรเลย
เกียร์โดน
มันใช่โดนนิดเดียวจริงๆ
เกียร์ขูดกับปูน
ขอบพอดีเป๊ะเลยแบบเฉียดมากถึงขอบ
เสียวอ่ะเสียวอ่ะเอาง่ายเสียวอ่ะ
ใช่เสียว
อืมเออเออ
ปูนหลุดอ่ะ
บูมองยังเสียว
ขนาดมันรู้ตัวก่อนนะมันยังเฮ้ยก่อนเลย
เออ
เราด้วยตาไปเยอะ
โอ้แต่ว่ารถติดชิบหาย
จะถึงแล้วนิดเดียวเองเนี่ย
อืม
มาแม่งรถ
มึงรู้ทางอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว
ถึงแยกนั้นก็ค่อยว่ากัน
อืม
มันมีบังคับมันเป็นบังคับเลี้ยวอยู่แล้วไง
ไม่ไม่มันจะบอกว่าเลี้ยว
อืม
ขวาไปแยก
สวยเบิร์ดสวย
นะแค่นี้เนาะ
ได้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 
อืม อืม ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
ครับผม หลังจากที่
มี
ครับเฮีย
มีอุบิเหตุนิดนึง
คือยังไงไอ้คือเรื่องอะไร
ประสบการณ์ไม่ใช่อุบิเหตุเรียกประสบการณ์อันตื่นเต้น
ประสบครับผมเป็นประสบการณ์เนาะตรงตรงไหนนะพี่ ตรงตรงตรงอะไรนะที่
เวียงสาก่อนเข้าเวียงสา
เวียงก่อนเข้าเวียงสาตรงที่
น้ำอุ่นน้ำอุ่นน้ำอุ่น
ที่อะไร
เขากำลังก่อสร้างถนน
น้ำอุ่น
ทำถนนอะไร
พอดีกำลังตื่นเต้นกับวิว
ด่านน้ำอุ่น
กำลังตื่นเต้นกับวิว ก็เลยแบบมองธรรมชาติเพลินไปหน่อย ก็เออ ขาเกียร์เข้าไปถูกับ
นักข่าวมาเอง
ขอบถนนนิดนึง อ่ะโอเค อันนี้ก็เรามาถึงสถานที่แล้วนะฮะไป๋ฮั้วโฮมสเตย์ ก็วันนี้ขอขอบคุณเจ๊
เราซื้อ
เราซื้อเราซื้อ
เรา
ชื่ออะไรชื่อ
เจ๊เหล่าซือ
ซื้อ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เราซื้อ
เขาใช้ว่าเราซื้อ
เราซื้ออาริน
อารินอาริน
อาลิน
เหมือนอาจารย์นะครับ
อลิสอลิสแต่เซอร์อลิส
อ๋อเราซื้อเราซื้อ
ของเราจ่อยไปเลย
<laughs> ครับผม ก็
ปล่อย
วันนี้
กลับหน่อยนะ
เราซื้อ การันตีเลยว่าวันนี้พวกเราอิ่มท้องแน่นอน <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนนะสู่จังหวัดน่านนะฮะแล้วก็สถานที่ไป๋ฮัวรีสอร์ทนะฮะยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกคน
Okay.
บริการ ที่พัก เอ่อวันนี้ เราซื้อจะดูแลพวกเราเต็มที่โอเคเดี๋ยวพวกเราไปกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าโอเค เขาเอากระมังมาทำซิงค์ล้างจานน่ะ
เราซื้อไม่ไม่ไปนั่นหรอก กะละมังทำ
สามคนมาโอ้สิ่งง่ายง่ายดูโอ้โหมันสุดไป
สุดสุดก็นี่แหละ นี่แหละไอ้เพิงอีซูนี่แหละ
ขอบขอบขอบปูนนะถึงขอบปูน
เออ ฮะ อ๋อของผมสุดกว่าทั้งนั้นนะ <laughs> มันต้องมีอะไรให้จดจำที่ถ่ายเป็นพล็อตไว้ถ่ายเป็นแบบ
ถึงขอบปูน
อีตี้อีตี้你的姓就是彭的姓，对不对？
เออ
เรื่องเผืองเรื่องเผืองใช่ใช่
嗯，
อืม
ถูกต้อง
我是木，
อืม
姓木。
เยอะนะ
มันบอกมันลืมนะภาษาจีนตอนนี้
ลืมอะไรคุย พิมพ์ได้หมดเลยเฮียไปเชื่อมัน
บาปแล้วใครโทรมาตอนกินข้าว
ไม่ใครแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยใครแล้วล่ะเนี่ย
ง่ายง่าย
อร่อย
อันนั้นน้ำพริกน้ำหน่อ
อันนี้อร่อยนะเนี่ยเนี่ย
อันไหนเนาะอันนี้ยำขนุน
อ่ายำขนุน
เพราะว่าวันนี้เขามีกฐินไง
อืม อ่า
แกก็เลยทำอย่างนั้นนี่
กินกับก็อร่อย
จะบอกให้
มันเร็วๆดี
มันหากินยาก
คือคือมาท้องที่ไหนต้องกินอาหารท้องที่นั้น
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าเช้า
อือหือ
ก็จะไปกินอาหารเดิมๆไม่ต้องมาเลยดีกว่า
อืม เรา
ใช่
ใช่ใช่
เออต้องกิน
ต้องกินอาหารคนเมืองเนาะ
ใช่
อืมอืม
อือหือเคยกินไหมลองดู
อะไรอ่ะ
ลองดูลองดูลองดู
อะไรอ่ะ
มันคืออะไร
เอ่อยำยำขนุน
เออยำมะหนุน
นี่เหรอ
ซุปบักมี่
นี่
อ่า
นี่ของมันแบบนี้ไม่ใช่
อ๋อฉันกินแล้วฉันกินแล้ว
ฮะ
มั่ว
อันไหน
วันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นน้ำพริกน้ำหน่อ
น้ำพริกน้ำหนอ
อ๋อน้ำอ๋อเหรออ๋อมั่วนี่หว่า
เอาหน่อไม้ดองอ่ะมาตำใส่พริก
อืม ว่าแล้วทำไมมันรสชาติเหมือนหน่อไม้
อ่า
กำลังจะถามอยู่
แล้วก็มาผัดใส่หมูสับ
ไม่น่าเลย อ้าว
ผ่านเลยเจ๊
เพลง
พรุ่งนี้นะสัก
นั่นป้าสิงห์บุรี
หกโมง เราค่อยไปเพราะว่าหมอกยังไม่หมดหรอกนะ
แต่น่าจะหนาวนะผมผมเพราะว่าเราขับรถมามันยังหนาวแล้วเนาะใช่แล้วถ้าตอนเช้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยผมว่า
อากาศดีแล้วไม่
เมื่อกี้ขี่มอไซค์
ตรงนั้นน่ะเย็น
ยังไม่เข้าหนาวถ้าเข้าหนาวแม่งหนาว
ขึ้นไปไปรับอ่ะยังเย็นเลย
ใช่
ใช่ใช่ผมเคยมาช่วงพฤศจิ
เพิ่งวันนี้แหละใช่ไหมครับ
ใช่ใช่วันแรกถ้างานสอนไม่เยอะอะไรไม่เยอะนะป่านนี้มีผักมีอะไรกินเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคนงานก็หายากเขาเกี่ยวข้าว
ครับ
เก็บข้าวโพดเก็บ
เราซื้อที่ เนี่ยมีนาขั้นบันไดไหมครับไม่มีใช่ไหม
นะขั้นบันไดมีสิที่ดอยเสมอดาว
มีใช่ไหมเอาที่เราจะไปนี่แหละ
มี ก่อนก่อนที่เราจะขึ้นไปอ่ะไม่รู้ว่า
เขายังทำใช่ไหมครับตอนเนี้ย
ทำทำ
อ๋อเห็นไหมจะได้เห็นหน้าขั้นบันไดแล้ว
ไม่เคยเห็นอ่ะ
ไม่เคยเห็นจริงๆ อยู่บ้านทำนานะแต่ไม่เคยเห็น
ไปป่าผมเปลี่ยนดีกว่า
เอาแล้วก็ข้างในก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนนะ
อ๋อจ้ะ
อ่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดตรงนี้ผมผมถ่ายไปแล้ว
ถ่ายตั้งนานแล้ว
ใช่ต้องไม่ต้องให้ไม่รู้ตัวเพราะไม่งั้นมันไม่ธรรมชาติ
โอ้ ยผ่านแล้ว
มึงเรียกกูอีกแล้วนะ
ภาพไม่สวยเลยอ่ะหาหลังให้แล้วกัน
มึงมาถ่ายหัวร้านกูอีกแล้วนะ
เออ เอาแล้วนะเอาโอเคเดี๋ยว เรา มีทริปในวันพรุ่งนี้เยอะแยะเลยเดี๋ยว ช่วงเวลาเนี้ย เดี๋ยวเราวาร์ปไปพรุ่งนี้เลยดีกว่า ฝั่งนี้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ตอนนี้เอากระจกขึ้นนั่งโคตรแจ๋วเลยว่ะ อ่า